สวัสดีครับท่านผู้เจริญซึ่งมาเป็นปัญญาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Lapuay Education คลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วในส่วนของ Protozoa นะครับ ในคลิปต่อไปเราก็จะขึ้นถึง Cestode Trematode Nematode อะไรพวกนี้นะครับ โอเค ใน part 3นี้เราก็จะพูดถึง Amoeba เป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็จะมี Entamoeba Naegleria Acanthamoeba แล้วก็จะมี Cilophora อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น Balantidium นะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราเข้ามาดู เนื้อหากันเลยนะครับ เราเริ่มที่ Entamoeba histolytica นะครับ Entamoeba histolytica เป็น intestinal นะครับ เป็น intestinal amoeba นะครับ ซึ่งเผยแพร่ผ่านนะครับ ผ่าน การกินน้ำและอาหารที่มีการ contaminate นะครับ รวมถึงที่จริงบางครั้งเป็น sexually transmit disease ด้วยนะครับ ใน การทำ stool examination นะครับ ในการตรวจ อุจจาระนะครับ ก็จะเจอ cyst นะครับ cyst กับ trophozoite นะครับ การดู cyst กับ trophozoite แล้วเราจะรู้ว่าเป็นของ Entamoeba histolytica เนี่ยก็คืออย่างแรก เราจะเห็นว่า cyst เนี่ยมี2-4 นิวเคลียสนะครับ อันนี้ผมวาดมาว่ามี 4 นิวเคลียส ส่วน trophozoite นะครับ มันจะมีสิ่งที่ควรจับตามองอย่างหนึ่งว่ามี red blood cell นะครับ อยู่ในไซโตพลาซึมของ trophozoite ของ Entamoeba เท่านั้นนะครับ Entamoeba histolytica จะก่อให้เกิด amoebic dysentery นะครับ ก็จะทำให้เป็นอาการมี diarrhea นะครับ มีถ่ายเหลวนะครับ เป็นมูกเลือดด้วยนะครับ mucus bloody diarrhea นะฮะ จะทำให้มีไข้นะครับ แล้วก็มี abdominal pain นะครับ ปวดในช่องท้อง ในเคสที่ค่อนข้างจะ หายากนะครับ ก็จะมี อาการหนักขึ้นไปนะครับ เป็น fulminant colitis นะครับ fulminant colitis ครับขออภัย ก็จะมี เป็นแผลนะครับ เป็น ulcer นะครับ อยู่ในลำไส้ใหญ่ที่จะมีรูปร่างคล้ายๆกับ หลอดรูปชมพู่นะครับ flask shape นะครับ หรือว่าหลอดทดลองอะไรประมาณนี้นะฮะ นี่เป็น fulminant colitis นะครับ ใน กรณีที่ ตัว Entamoeba histolytica มันเข้าไปถึงตัวตับนะครับ มันก็จะทำให้เกิด liver abscess นะครับ หรือว่าตับเนี่ยมี ก้อนมีน้ำเป็นกลายเป็นน้ำนะครับ สีประมาณปลาร้านะครับ เป็น anchovy color pus นะครับ แล้วก็ lung abscess นะครับ lung abscess เนี่ยก็คือ Entamoeba histolytica แพร่ไปที่ปอดนะฮะ แพร่ไปที่ปอด แล้วมันจะทำให้เกิดอาการที่เรียกว่า hepatobronchopleural fistula นะครับ ก็คือ ตัว respiratory surface เนี่ยมันมาเชื่อมด้วยกันนะฮะ มันก็จะทำให้เกิด lung abscess นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ Entamoeba histolytica ต่อมานะครับ มาดูที่ tissue amoeba ตัวแรกที่ Naegleria fowleri นะครับ Naegleria fowleri Naegleria fowleri เนี่ยสามารถพบได้นะครับในน้ำที่ไม่ได้รับการ chlorinate มาอย่างดีพอนะครับก็คือน้ำที่มันไม่ค่อยสะอาดนั่นเอง อันนี้เราจะมองภาพได้นะครับว่าตัว Naegleria เนี่ยมันชอบใน น้ำพวกน้ำตกอะไรพวกนี้นะฮะ คราวนี้นะครับ tissue amoeba เนี่ยก็แสดงว่ามันกินเนื้อนะฮะ กินเนื้อมันกินสมองนะครับ มันกินผ่านเนื้อ มันจะติดเชื้อนะครับ มันจะเข้าไปติดอยู่ใน nasal mucosa นะครับ มันจะ มีเกิดการก่อโรคเนี่ยจาก nasal mucosa นะครับ cyst ของมันเนี่ยมันก็เป็น วงกลมนะครับเหมือนกับอะมีบาปกติ แต่ว่า Naegleria fowleri เนี่ยมันจะมีจุดพิเศษอย่างหนึ่งก็คือมันมี flagellated stage ด้วยนะฮะ flagellated stage ก็คือมันมี flagella แต่มันก็กลายยังเป็นอะมีบาอยู่นะครับ โรคที่ Naegleria fowleri มันทำให้เกิดนะครับก็คือ primary amoebic meningitis ขออภัยครับ primary amoebic meningoencephalitis หรือ PAM อันนี้มันจะเกิดขึ้นในกรณีที่ trophozoite นะครับ trophozoite ของ Naegleria มันเข้าไปผ่านไซนัสนะครับ เข้าไปผ่านไซนัสแล้วมันจะเข้าไปติดที่ olfactory nerve หลังจากนั้นครับมันก็จะหาทางนะครับไปที่สมองนะครับ แล้วมันก็จะไปกินเนื้อสมองครับทำให้เกิดอาการ meningitis นะครับ แล้ว อาการมากกว่านั้นเนี่ยก็จะทำให้เกิด อาการของ meningitis คือ คอแข็งนะฮะเกิดอาการชักนะครับ มีการ มี mental status ที่เปลี่ยนไปนะครับ จนกระทั่งกลายเป็นโคม่านะครับ แล้วก็จะทำให้เกิดอาการตายนะครับPAM เนี่ยมีอัตราการตายที่สูงมากนะครับ โอเค เราไปดูกันต่อที่ tissue amoeba ตัวต่อไปนะครับ Acanthamoeba นะครับ Acanthamoeba เนี่ย มีจุดสำคัญนะครับ ก็คือ cyst กับ trophozoite เนี่ย cyst เนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันมี cell wall นะครับสองชั้นนะครับ เป็น double wall นะครับ ผมมี2 cell wall นะครับ double wall นะครับ double wall cyst นะครับ ส่วน trophozoite เนี่ย trophozoite มันจะมี เราจะสังเกตได้มันมีน้ำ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 ออกมานะครับ น้ำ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 เหล่านี้นะครับ เราจะมีชื่อเรียกโดยเฉพาะนะครับว่า acanthopodia นะครับ acanthopodia นะฮะ การติดเชื้อ Acanthamoeba เนี่ย ในเคสส่วนใหญ่แล้วนะฮะ ก็จะเกิด acanthamoebic keratitis หรือว่าอาการบวมนะครับ อาการบวมของ ลูกตานะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าโจทย์เนี่ยถามมาว่า ถ้าเกิดว่าโจทย์ให้ข้อมูลมาว่ามีใส่ contact lens แล้วก็ไม่ได้ล้างหรือไม่ได้ถอดออกตอนที่ไปนอนเนี่ย แล้วเกิดอาการตาพร่ามัวหรือว่าเจ็บลูกตานะครับ แล้วก็สันนิษฐานไว้เบื้องต้นได้ว่าเป็น acanthamoebic keratitis นะฮะ ในเคสที่ค่อนข้างจะรุนแรงนะครับ ในเคสที่ค่อนข้างจะรุนแรงมันก็จะทำให้เกิด disseminated infection นะฮะ disseminated infection เนี่ย อันนี้ก็คือเราจะเจอใน immunocompromise นะครับ หรือว่าที่ ผู้ป่วยที่ผ่านการเปลี่ยนปลูกถ่ายอวัยวะมานะครับ อย่างแรกที่เราจะมีก็คือ cutaneous infection การติดเชื้อในผิวหนังนะฮะ การติดเชื้อในผิวหนังเนี่ยก็จะเกิดแผลบนผิวหนังนะครับ skin lesions นะครับ ulcers นะครับ อะไรประมาณนี้ นะฮะ ถ้าเกิดว่าโจทย์มาบอกว่าเนี่ยมีอาการผิวหนังเหมือนโดนไหม้อะไรพวกนี้นะฮะ ก็แล้ว ผู้ป่วยเนี่ยเป็น immunocompromised ด้วยเราอาจจะมันอาจจะเป็น Acanthamoeba ก็ได้นะฮะ ในส่วนที่ 2 ก็คือ granulomatous amoebic encephalitis หรือ GAE นะฮะก็เป็นการที่ Acanthamoeba เนี่ยมันเข้าไปอยู่ใน CNS นะฮะ CNS มันไปกิน CNS ขยายตัวใน CNS ทำให้เกิด cerebral necrosis นะฮะ เนื้อเยื่อในสมองตายนะครับ อันนี้เราก็จะเจอนะครับส่วนใหญ่มากนะครับอยู่ใน immunocompromised ครับ อย่างเช่นคนที่เป็น AIDS คนที่เป็น diabetes นะครับ malignancies นะครับ มีอาการขาดอาหารก็ได้นะครับ SLE ก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ติดแอลกอฮอล์นะครับ ก็โดนเหมือนกัน คราวนี้นะครับ การลักษณะการเกิด GAE เนี่ย มันก็คล้ายๆกับตัว PAM เนี่ยครับ เพราะว่ามันก็ไปกินสมองเหมือนกันนะฮะทำให้เกิดอาการปวดหัวนะครับทำให้เกิดการ อาการ อ่อนแรงนะครับ แล้วก็มีอาการชัก หลังจากนั้นมีอาการ mental status เปลี่ยนไป ทำให้เกิดโคม่านะฮะ พอโคม่าเสร็จมันก็จะตายนะครับ มีอัตราการตายที่สูงพอสมควรทีเดียวนะฮะ ต่อมาครับตัวสุดท้ายแล้ว Cilophora เป็น อะมีบาที่มี cilia นะครับ อันนี้ก็จะมีตัวเดียวก็คือ Balantidium coli นะครับ Balantidium coli มันเจอในหมูกับในคนนะครับ มันติดผ่าน fecal oral route แล้วมันทำให้เกิดอาการท้องเสียนะครับ แล้วก็ dysentery นะครับ ก็จะมีประมาณนี้ cilia นะครับ ก็จะมีลักษณะประมาณ เป็นขนเส้นเล็กๆๆๆๆอยู่ตรงนี้นะครับ จุดที่สำคัญของ Cilophora Balantidium coli อันนี้เนี่ย ก็คือมันมีขนาดใหญ่มากครับ บางตัวนะครับ Cilophora บางตัวนะครับ trophozoite บางตัวมันอาจจะตัวใหญ่นะครับถึง 200 ไมครอนเลยก็ได้นะฮะ 200 ไมครอนเลย เอาละครับ และนี่ก็จะเป็นการสรุปสั้นๆนะครับของ Amoeba phylum Sarcodina นะครับ แล้วก็ Cilophora นะครับ Amoeba แล้วก็ Protozoa อย่างอื่นนะฮะ ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ค่อนข้างสั้นๆนะฮะ แต่ก็ได้ใจความดีนะ โอเคสำหรับ part ของ Protozoa ก็ขอจบลงเท่านี้นะครับ และจะพบกันต่อไปได้ในวิดีโอ เกี่ยวกับ Cestode Trematodes พวกหนอนอะไรพวกนี้แล้วนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ และเจอกันในวิดีโอต่อไปครับ สวัสดีครับ